สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อไฟ LED ห้า mode ครับ on สวิตช์กุญแจครับ อันนี้ไฟต่ำ อันนี้ไฟสูงนะครับ โหมดที่หนึ่งครับ ไฟต่ำติดครับ โหมดที่สองนะครับ ไฟสูงติดครับ off ครับ โหมดที่สามครับ ต่ำกับสูงติดพร้อมกันครับ โหมดที่สี่นะครับ ต่ำกับสูงติดกระพริบปรับความเร็วได้นะครับ ปรับให้ช้าหรือเร็วได้ครับ อ่า off ครับโหมดที่ห้าครับ ยิงให้มันติดตามมือเรากดนะครับ อ่า เป็นโหมด stop ไฟนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีห้าโหมดต่อด้วยวงจรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวงจรให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาไล่วงจรกันก่อนนะครับ จากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ วิ่งผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ on สวิตช์กุญแจไฟบวกจะวิ่งผ่านฟิวส์นะครับ เข้าสวิตช์ตัวที่หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สอง สวิตช์ตัวที่สามนะครับ ไปทีละตัวนะครับ สวิตช์ตัวที่หนึ่งเป็นสวิตช์สามขาแบบนี้มีสายสามเส้นนะครับ คำสั่งมี off on หนึ่ง on สองนะครับ เราก็จะเอา on หนึ่งกับ on สองเนี่ยออกไปสั่งที่ low กับ high นะครับ low คือหลอดไฟต่ำ high คือหลอดไฟสูงนะครับ มาไล่เส้น low ก่อน พอเราสับสวิตช์ไปที่ low นะครับ ไฟบวกจะวิ่งไปจ่ายให้ แปดห้า ครบวงจรขั้วลบที่ แปดหก นะครับ รีเลย์จะทำงาน ผลักขา สามสิบ ไปแตะกับ แปดเจ็ด นะครับ สามสิบ ที่ดึงไฟโดยตรงจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์นะครับ พอรีเลย์ผลักปุ๊บ จ่ายไฟไปให้ แปดเจ็ด ไฟบวกจากแบตเตอรี่ขา แปดเจ็ด ก็จะจ่ายให้ที่ขั้วบวกของหลอดไฟ ครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับสำหรับหลอดไฟต่ำต่อไปลายไฟสูงนะครับ เวลาเราสับสวิตช์มาไฟสูงแก๊กนะครับ มันก็จะวิ่งมาลายนี้ สั่ง แปดห้า แปดหก ทำงานเหมือนกันนะครับ สามสิบ รีเลย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ไปจ่ายให้ แปดเจ็ด มาที่ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ครบวงจรที่ขั้วลบหลอดไฟ high ก็ติดไฟสูงติดไฟต่ำติดนะครับ ต่ำสูงนะครับ สวิตช์ตัวที่หนึ่งจบแล้ว สวิตช์ตัวที่สองนะครับ ก็เป็นสวิตช์เหมือนกันนะครับเนี่ยใช้สวิตช์เหมือนกันสองตัวนะครับ อันนี้ไฟต่ำไฟสูง ต่อไปนะครับ จะเป็นต่ำกับสูงติดพร้อมกัน แล้วก็ติดกระพริบพร้อมกันทั้งสี่ดวงนะครับ มาสวิตช์ตัวที่สองนะครับ ก็สามขาเหมือนกันนะครับ จากขาคอมนะครับ เราจะสับลงมานี่นะครับ ไฟบวกก็จะวิ่งผ่านไดโอดนะครับ ไดโอดสองตัวนะครับ จะเข้า แปดห้า ของไฟต่ำ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเข้า แปดห้า ของไฟสูงนะครับทำให้มีไฟมาสั่งที่รีเลย์ แปดห้า แปดหก ทั้งสองตัวแล้วนะครับ พอรีเลย์ทำงานทั้งคู่นะครับ ไฟบวกที่วิ่งมาสองเส้นนี้มาจ่อ สามสิบ ก็จะทำงานทั้งคู่นะครับทำให้ไฟกระโดดไปขา แปดสิบเจ็ด ไปจ่ายให้ทั้ง low และ high นะครับ โดยที่รับคำสั่งจากสวิตช์แก๊กนี้นะครับ ผ่านไดโอด ไดโอดเข้า แปดสิบห้า ตัวที่หนึ่ง low ไดโอดไปเข้า แปดสิบห้า ตัวที่สอง high นะครับ รีเลย์ low กับ high ทำงานพร้อมกันก็จะจ่ายไฟจาก สามสิบ ไป แปดสิบเจ็ด ทำให้ low กับ high ติดพร้อมกันนะครับ อ่ะ อันนี้คำสั่งที่สามจบแล้ว คำสั่งที่หนึ่ง low ติดอย่างเดียว คำสั่งที่สอง high ติด คำสั่งที่สามแก๊กนี่ low กับ high ติดพร้อมกัน คำสั่งที่สี่นะครับ จะเป็น low high ติดกระพริบนะครับ เราก็จะสวิตช์ขึ้นด้านบนปุ๊บไฟบวกก็จะวิ่งผ่านรีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์ไฟกระพริบ สามขานะครับ มี บวก มีลบ มีออกไปโหลดนะครับ เราก็ต่อเลยบวก ลบ ออกไปโหลด ตามนี้นะครับ ขั้วบวกก็รับสัญญาณจากสวิตช์พอสับสวิตช์กึ๊บไฟมาเข้านี่นะครับ มันก็จะสั่งให้กระพริบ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 ไปครบวงจรที่ขั้วลบของมัน นี่ขั้วลบของมันนะครับ เส้นสีดำเนี่ย จากนั้นนะครับมันจะมีไฟตัว L เนี่ยมันจะจ่ายไฟกระพริบออกมาแล้ว ผ่านไดโอด ตึ๊บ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 นะครับ ไฟเส้นนี้จะกระพริบแล้ว มันก็มากระพริบสั่งตรงนี้ละ เห็นไหม ไดโอดรับไฟกระพริบทั้งคู่นะครับ กระพริบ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 มาที่ แปดห้าแปดหก รีเลย์ก็จะทำงานกระพริบนะครับ ก็แกกก็แกกก็แกกตัวนี้กระพริบนะ มันจ่ายมานี่ด้วยใช่ไหมเส้นนี้เข้ามาปุ๊บมันจ่ายให้สองเส้นเลยนะครับ เส้นนี้ก็กระพริบกระพริบกระพริบ แปดห้าแปดหก ต่ำ กระพริบ สูงก็กระพริบพร้อมกันปิ๊บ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 แปดห้าแปดหกกระพริบเกิดอะไรขึ้นครับ สามสิบมันก็จะแตะปล่อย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 นะครับ ไฟที่วิ่งมา จ่อที่สามสิบไปแปดเจ็ดมันเหมือนเหมือนคนสับสวิตช์แตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยพร้อมกัน แต่รีเลย์ตัวนี้เป็นคนสั่งนะครับกระพริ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 บสองอันนี้กระพริบกระพริบแปดเจ็ดก็มีไฟบวกกระพริบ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 ที่มันรับมาจากสามสิบนะครับ มันก็จะจ่ายให้กับ low กับ high ที่กระพริบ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 พร้อมกันทั้งสี่ดวงนะครับ เราก็จะปรับที่ตรงนี้นะครับเร่งขึ้นเร่งลงเนี่ยแรงเบาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่สี่นะครับ low high ติดพร้อมกัน ฟังก์ชันที่ห้านะครับ จะใช้สวิตช์อีกตัวหนึ่งละ เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวที่สามเนี่ย จะเป็นกดติดปล่อยดับก็คือแตะปล่อยแตะปล่อยเป็นไฟแบบแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ ไฟต๊อปเตือนนะครับ ไฟต๊อปเตือนก็จะดึงไฟจากลายนี้มานี่ปุ๊บนะครับ แทนที่เราจะใช้รีเลย์เป็นตัวเป็นตัวต๊อปใช่ไหมกระพริบกระพริบกระพริบ เราก็ใช้ไฟจากสวิตช์เนี่ยใช้มือเราต๊อปแทนรีเลย์แล้ว มันก็จะไปสั่งเข้าตรงนี้เหมือนกัน เรากดค้างมันก็มีไฟไฟมันก็ติดค้าง เราเราจะกระพริบรัวแค่ไหนมันก็เหมือนรีเลย์ตรงเนี้ย มันก็กระพริบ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 เนี่ยตรงนี้นะครับสวิตช์ตัวเนี้ยมันจะจ่ายไฟบวกขึ้นไปนะครับ เข้าไดโอดเนี่ย มันจะให้กระพริบเร็วช้าแค่ไหนมันก็อยู่ที่มือเราถูกต้องปะมันก็ไปสั่งรีเลย์เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวนี้สั่งแต่สั่งจากมือเราแทนเนาะพอนึกออกเนาะ กดค้างมันก็ติด ถ้ากดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยมันก็กระพริบกระพริบกระพริบมันก็ไปสั่งแปดห้าแปดหกเหมือนเดิมนะครับ ก็กระพริบทั้ง high และ low มา ประมาณนี้นะครับ วิธีการไล่วงจรเนาะ น่าจะพอเข้าใจนะครับ
Wow.
อืม นะครับ อีกแก๊กหนึ่งครับ กระพริบแล้วนะครับ ปรับความเร็ว โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เหลือสวิตช์อีกตัวหนึ่งปึ๊บ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟ top นะครับ สวิตช์ไฟ top เราก็เข้าไปที่จุดจัมป์ของไดโอดสองตัวนะครับ เมื่อกี้นี้ ชึบ เอ้ยใจเย็นลูกพี่ ปั๊บ โอเคนะครับ on สวิตช์ตัวนี้ปุ๊บนะครับ สวิตช์กุญแจเราก็มา top ไฟนะครับ ตามคำสั่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปไล่เล่นๆดูนะครับ
Okay.